อ่าหนึ่งร้อยบาท
สวัสดีครับเจ๊เล็กครับ
ค่ะ แล้วพบกันนะคะ อันนี้คลิปใหม่นะคะ
คลิปใหม่ล่าสุด
แต่เจ๊เล็กใส่เสื้อผ้าขาวม้ามารอคุณโจนะคะ
<laughs> ไม่เป็นไรครับมีหลายตัวสวัสดีครับ
จ้า
ไม่ได้ว่ากันนะฮะเรื่องแต่งตัวนะฮะใครอยากใส่แล้วก็ใส่นะฮะ
ไม่ค่ะ คุณโจชอบมีแฟนคลับมีปัญหาคุณโจคนเดียวว่า ว่าเอ๊ะไอไอเออเอาคลิปเก่ามาลงอีกแล้ว
เฮ้ อ่าไม่ไม่คลิปใหม่นะครับวันนี้นะครับ
โจร้อยเดียว
นี่น่ากิน นี่
ร้อยเดียวมีกี่อย่าง
ร้อยเดียวสองอย่างครับ
เดี๋ยวเหอะ
สามอย่างครับ
เดี๋ยวเหอะ หอยแครงปูม้ากุ้งสดหอยนางรม
ร้อยเดียว สี่อย่าง
แล้วร้อยเดียวทำไม
ร้อยเดียวก็เสียวได้ครับแซ่บได้ครับ
คุณโจกินน้ำ
น้ำอะไร
เอาไหมน้ำพี่อ้อยอ่ะ
ยังยังไม่มีเลย เดี๋ยวก่อนครับ
กินน้ำเปล่าวะลุงโจจ๋าอ๋อ นี่นะขอไหมลูกแล้วน่ะลุงโจถ่ายแล้วนะลูก
ถ่ายตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
นะจ้า
เมนูอะไรเอ่ย
จ้าอ่ายำแซลมอนไข่ปูหอยแครงนะคะปลาร้า
อ๋อ
เอาดีๆว่ากินน้ำอะไรไหมเนี่ย
ยังครับ
จะกินอะไรก็ก็สั่งร้านคุณอ้อยไม่ต้องจ่ายตังค์
ครับ
นะเราไม่เคยเอาหน้านะคะจะหน้าไม่หลังไม่แล้วหนูเลี้ยงคุณโจไหม
ครับ
เลี้ยงเนาะ
เลี้ยงครับ
นะแต่ว่าไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องเลย
เลี้ยงดูปูเสือ
จ้ะนะเอาเวลาจะให้นอนนี่ไม่ได้ ไม่ได้ อุ้มนอนนะคะ เอาอันนี้ยันค่ะ แล้วจะให้ลงไปนอน
ขอให้ให้สักกระเบือตีหัวทีหนึ่ง
จ้ะ
สวัสดีครับมาถูกร้านแล้วครับ ร้านยำเจ๊เล็กครับ
นาคุณเฟิร์นสองร้อยห้าสิบบาท
เห็นมอง วันนี้นะวันนี้น้ำยำแบบสีสวยเพราะมากเลย
สวยค่ะ
โอ้ผมชอบนะฮะ สีแบบนี้ มันรู้สึกมันเข้มข้นดี
น้อยหนาซ้อนแซลมอน ไข่ปู
แซลมอน หอยแครงไข่ปู
สองร้อยห้าสิบนะคะ
ครับสองร้อยห้าสิบ
พี่โจสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับคุณชนันชนันชแนลนะฮะ
ค่ะ ไปอุบนอนอยู่ไหนมาเห็นรถจอดอยู่ตรงนู้นนะ
นอนในรถ นอนในรถนั่นแหละครับ
แล้วไปอดหลับอดนอนที่ไหนมา
ไม่ใช่ นอนเล่นๆ
เธอเป็นเมียเขาเหรอเธออยากรู้เรื่องเขาอะฉันเป็นน้อยฉันยังไม่ถามเลย
ใช่
น้อยนา น้อยนายำแซลมอนคุณลูกค้าเดินมาแล้วหนึ่งร้อยบาท เอาถ้วยไปด้วย น้อยนาได้ยินนะ
อย่างยำอะไรยำหอยแครงแล้วก็
อ่ะ จ้ะ
สุดยอดเลยครับ
จ้ะไม่เราพลิกแพลงเราไม่อยากพูดคำว่าแซงคิวมันน่าเกลียด
เพราะว่าผมก็เพิ่งมาครั้งแรกครับ
นะมันไม่ทรงไม่แซงหรอกค่ะนะ
อืม
มันเป็นความเหมาะสมมากกว่าใช่ไหมคุณโจ
ได้
ครับ
นี่ชนะมิสเตอร์โจ Channel
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
อันนี้ทันชนันชนอน Channel ค่ะ
SunitJo ครับ
เห็น YouTube อยู่
ครับ
ทันชนัน
ขอบคุณที่เข้ามาเม้นด่านะครับ
แหมรู้ตัว
อ๋อ
ค่ะ เดี๋ยวให้น้องจดให้นะจ๊ะคิวไม่นานหรอกจ้ะ
อันนี้มาครั้งแรกเหรอ?
ครั้งแรกมาจากราชบุรี
อ๋อ ราชบุรีมีอะไรอร่อย?
ขออนุญาตลองชิมนะคะ
ครับผม
ครัวลุงลงเหรอ?
บัวลุงเด้าอร่อย
เหรอ อ๋อ
ได้ไหมคะ
ได้ครับบัวลุงเด้าอร่อย
จ้ะ
เป็น เป็นหมูเหรอ หมูเหมือนกันเหรอ?
ไก่
ไก่หมุนเหรอ?
ไก่ทอดอะไรนะไก่ทอดน้ำปลา
อ๋อ
มันจะออกหวานๆกรอบๆอยู่แถวๆร้านลุงลงอะเลยไปหน่อยครับฟาร์มป่าเทพ
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวค่อยแวะไป ไปเที่ยว
บัวลุงเด้านี่คนที่ชื่อกายก็เพิ่งไปไง
อืม
ที่กายกับแฟนเขาที่ช่องชื่ออะไรนะ
อ๋อ ครับ น่า
รู้จักเปล่าอ๋อ
น่าจะเป็นร้านดังอะเนาะ
ระดับนี้แล้วนะนะ
<laughs> อารีบ
ไปกันบ้างไหม
ไปแล้ว
ไปชาติไหนอะ
ชาตินี้แหละ
นัดกันจะไปเที่ยวเซฟวันโหไม่เคยหรอกค่ะ
กุ้ง ปู กี่อย่างเนี่ย?
น้อยหนาอ่าแค่นั้นแล้วค่ะ คุณจอเจ็ดสิบบาทน่ะ
อ๋อ 7
คุณลูกค้าทานอะไรไหมสองอันกุ้งสดไข่แดงปลาร้าจ้ะใส่แค่นี้พอ
เอ๊ะเหมือนฝนจะตกวันนี้
อ่า
สวัสดี
เดี๋ยวค่อยมานะคะ เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวจะเอาให้ ใส่ถุงกลับบ้านเหรอคะ
ครับผม
จ้ะ
กลับโรงแรม
จ้า อันนี้เดี๋ยวให้หนูทำไปเลยหรือแยกน้ำคะจ้า
เหมือนฝนจะมาเนาะ
โหลมแรง
ค่ะ ลมเหมือนช่วงนี้มันฝนนะคะ
ก็นั่นไงมืดมาแล้วล่ะ
จ้ามันมันชินซะแล้วอะนะ ชินยิ่งกว่าฟ้ากว่าฝนก็คือเจอคุณโจเนี่ยนะคะ
ครับ
ลงบ่อยที่คุณโจ
ใส่ถ้วยเลย ใส่ได้ทั้งข้าวโพดมะม่วงไหลบัวไหมคะจ้ะ
เก่ามั่งใหม่มั่ง
จ้ะ
ยิบตอนนี้ไม่ค่อยได้ไปไหนก็มาแค่ทีเนี้ย
ไม่อยากบินไปแคนาดามั้งเหรอ
ก็อยากไปอยู่
คราวนั้นก็บินไปอยู่
อยากไปอยู่ครับ
นะพี่ผู้ชายเจ็ดสิบบาทนะตอนนี้ใครบินก็บินไม่ได้เหรอเนาะ
ครับ
ได้อยู่นะเขาไปกันอยู่นะ
หรอ
ไปฉีดวัคซีนก่อน
อ่า ออกได้อยู่ ไปได้อยู่
ค่ะ
บินไปปุ๊บก็ไปฉีดเลย
จ้ะ เดี๋ยวให้น้องถอนให้ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
จ้ะ
กุ้งสดไข่แดง
โอ้โหควันนะ ไม่ อันนี้เจ็ดสิบบาทน้อยหนา
เจ็ดสิบบาทแน่นา
ข้าวโพดมะม่วงไหลบัว อ่า กุ้งสดไข่แดงนะคะ แต่จริงนะคะ คุณโจเรื่องจริง
ครับ
เพราะว่าต้องรีบดำเนินการ
โอกาสเป็นของเราแล้ว
มันไม่ง่ายค่ะ คนเรามันมันก็ไม่มีใครฉลาดมาก่อนโง่ ก็โง่มาก่อนฉลาดกันสักทั้งนั้นแหละเนาะ
ครับ
มันมันถึงไม่เราไม่อยากใช้คำว่าโง่ มันก็คือ คนเรามันต้องไม่รู้มาก่อนทั้งนั้น
ฉลาดน้อย
ดูเอานะคะ อ่า ป้ายดูแลทั่วร้านแซลมอนกลาง
ซั่วล้าแซลมอน
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ อ๋อ สวัสดีค่ะคุณเอ๊ะคุณโจ ยังต้องถ่ายไปเรื่อยๆแหละนะคะ
ครับ
นะจ้ะ
ซั่วล้าแซลมอน
ขาย ดูแล เดี๋ยวกล้องก็โดนตู้งัดแตกอ่ะ
อืม
ไอ้นี่
เอาเลยนะทำไหมเมนูอะไรต่อครับเนี่ย
จ้ะ อันนี้
สามโคกเลยเหรอ
ไม่สามแล้วค่ะนะ
อ๋อ ไม่สาม
แซลมอนนางลมไข่ปูแยกน้ำข้าวโพดนะคะสามร้อยบาท
อ่าฮะ
เราเสนอคุณลูกค้าสองห้าสองเจ็ดสามร้อย
เสียง เสียงไฟช็อตเหรอ
ไม่ทราบเสียงไม่อะ
ลำโพงแตก
อะไรอย่างนั้นอ่ะจ้ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ตามสบายนะคะ
ส้มตำยำเจ๊เล็กนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับอ่า
ค่ะ
SunitJo Travel นะครับ
พันชนัน Channel ค่ะ
ครับช่อง YouTube นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
เดี๋ยวแม่จะใส่ไข่
SunitJo Travel ฮะ
พันชนัน Channel ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวแม่ใส่ไข่ปู อ๋อแยกไปเลย น่ารัก ม่อน
ม่อน ไข่ปู
ไข่ปู
ไข่ปู ไข่ปลา
มันจะระวังนะคะ
ค่ะสวัสดี FC ทุกคนนะคะ วันนี้ซันก็อยู่ที่ถนนคนเดินนะคะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
แต่เปิดวันนี้เป็นวันแรกนะคะ
นางรม
และตอนนี้ร้านส้มตำยำเจ๊เล็กสามครกนะคะ
สามร้อยค่ะคุณโจ
กำลังยำนั่นก็จะเป็นเอ่อ
ครับ
แซลมอน
แซลมอน
นางรม ไข่ปู
ไข่ปูนะคะเท่าไหร่
ค่ะอ่าแม่
ต่อไปนางลม
ค่ะและสำหรับ FC ท่านใดนะคะ สนใจที่จะมาซื้อยำที่ร้านเรานะคะ สามารถโทรสั่งจองคิวล่วงหน้าล่วงหน้าได้เลยนะคะ เดี๋ยวเบอร์โทร
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สามารถไปดูที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วซันก็ฝากกดติดตามกด Subscribe
แล้วถูกใจไหมอ่ะ
กดกระดิ่ง แล้วก็กดแชร์ให้ช่องสาม
แล้วรู้ไหมว่าคนตามเยอะแยะเลยอ่ะ
และลูกค้าท่านใดสนใจที่จะที่ยำที่ร้านเจ๊เล็กนะคะ
เดี๋ยววันไหนยืมตัวเป็นพรีเซนเตอร์หน่อยนะ
สามารถทัก Facebook มาที่ซันได้เลยนะคะชื่อ
ค่ะ
Facebook ว่าพันชนันสีทองนะคะ
อันนั้นน่ะเป็น เป็นลูกค้าท่านที่สองที่เปิด
หรือไม่ก็ทัก
อ่า แม็ก
Line แอดมาที่ซันได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะ
สั่งแซลมอนทีละครึ่งกิโล
Line แอดก็จะมี
แซลมอนครึ่งกิโลพร้อมยำนะคะ
at หกสามสอง
ประมาณสี่ร้อยห้าสิบบาท
J
แค่นั้นแหละค่ะ
Z D G M นะคะ at
สั่งยังไงก็ไม่เกินหกแก้วนี้แซลมอนด้วยนะ หมดแรง
ตอนนี้ปิดรับรอบแรกไปแล้วนะคะ
ค่ะไว้หาคนแรงให้หน่อยนะ
แล้วก็เปิดรับรอบสองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแจ้งว่ารอบที่สองเราจะส่งกัน
โจกแวะง่ายนะคะแค่นี้เองอ่ะลองใหม่ลูกนะเดี๋ยวนะลูก อันนี้ยำไข่แมงดานะคะ อยากให้ชิมเลยใช่ไหมโอเคค่ะ มา
กลัวเจ๊ไม่เปิดโทรมาเมื่อเมื่อประมาณบ่าย
แต่หนูโชคดีอย่างนะขนมคนเดินเพิ่งเปิดลูก
ใช่ไม่งั้นไม่
จริงค่ะ
ไม่งั้นไม่ได้กินวันนี้เพิ่งเปิดวันนี้วันแรกค่ะ
ไม่งั้นไม่ได้ทานโอ้โหเขาหยุดไปสามเดือนแล้วจริง ๆ ค่ะขนมคนเดินอ่ะ และปกติคนล้นกว่านี้ลูก เขาเรียกว่าโชคดีจริง ๆ ว่าไม่ไม่พูดเล่น
ตอนหนูอยู่ขอนแก่นหนูพากันดูก็แบบ
ค่ะ
น้ำลายไหลกันเดี๋ยวจะมา
แต่แต่ถ้า.
จ้าขอบพระคุณค่ะ
ต่อไปถ้าน้ำลายไหลสั่งที่ได้นะคะเราที่อันนี้เป็นยำหอยนางรมนะคะ
แต่ถ้ากลับมาสภาวะเดิมนะคะ
เจ็ดสิบบาท
เอ่อ ร้อยของลูกเอาร้อยสามสิบเนาะจ้ะค่ะ แต่แรกแต่เริ่มเลยเนี่ยนะคะ คนที่มารีวิวแล้วขายดีอะใครนะ
อือฮึ
เราให้เราให้คะแนนเขา
ครับขอบคุณครับ
พี่โจเป็นช่องแรกนะคะ
เสื้อสีฟ้า คุณ SunitJo มารีวิวอะค่ะ เลยขายดี
อ๋อครับ
คือถ้ากินแบบนะ
ไม่เกี่ยวหรอกครับ ความอร่อยเองครับ
แม่ดู เนี่ยคนอยู่เป็นอย่างเงี้ยนะคะอยู่กันได้ตลอด
ครับ อยู่เป็นครับ
แต่ลองตำหนินิดไม่ให้มาเลย ล้อล้อ
เอาครับเอา
เนี่ยดูหนึ่งร้อยสามสิบนะคะ
นี่นะคะ หนึ่งร้อยสามสิบบาทเท่านั้นนะคะ
นะป้าแค่นี้ก็พอแล้ว ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาเขาก็ไม่แบ่งเนาะจ้ะถ้าเป็นราคาเบาๆหน่อยก็ต้องเป็นแมงดาตัวน้อยอย่างเงี้ยแต่นี่ตัวใหญ่แบ่ง มันเป็นอย่างเงี้ยพอเราจะนึกทานอ่ะมันง่ายแล้วมันไม่เหลือเสียดายทิ้งเนาะคนซื้อก็ซื้อง่าย คนขายก็ขายง่าย
ขายคล่อง
น้อยนาสองน้อยนาสองร้อยสามบ๊ายบายยัง
ครับ
เหมือนบังคับลุงอ่ะ
ครับ เดินทางปลอดภัยจ้ะ
จ้ะอะไรเงี้ย เราไม่อยากหักโหมเกิน
อือฮึ อันนี้เมนูอะไรจ๊ะ?
อะตำไทยค่ะ
อืม
ไม่ชูรสนะคะ
ตำไทยไม่ชูนะคะ
จ้า
แล้วจะแซ่บไหม?
ดูก่อนนะคะ อ๋อ บางทีมาสั่งไว้ได้จ้ะเนี่ยหนูยังมีกุ้งสุกแอบอยู่หลังร้าน โอ้ย
ตำไทยไม่ปู
จ้ะค่ะ เพิ่งเปิดถนนคนเดินก็อย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่พอคนน้อยๆปิดอีกคราวนี้ลูกค้าก็หายอีกถูกไหมคะ
อืม
พอเปิดเปิดปิดปิดอะนะ
ครับ
เนี่ยถ้าแบบนี้คนรู้อาทิตย์หน้าคนเยอะ
ครับ
ขนมจีนสิบบาทด้วยใช่ไหมคะจ้ะ.